ระบบจัดการหลังบ้านก็คือ ERP
ค่ะ
ตัวนี้2ล้านกว่าบาทของเราเนี่ยราคาก็ไม่ได้สูง เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราเอาเทคโนโลยีใหม่อันนี้เข้ามาให้กับรถใหม่และรถเก่าที่มีอยู่เนี่ย แน่นอนเรื่องสภาพแวดล้อมก็ดีขึ้น จริงๆน้ำมันเราเนี่ย run test มาเพื่อที่จะ reboot
อา
เครื่องยนต์คือมันกลับมาเหมือนวันแรกอ่ะมันก็น่า ที่จะเปิดใจลอง
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล พูดถึงน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์หลายคนคงคาดหวังถึงคุณภาพที่ดี รวมถึงราคาที่เหมาะสม ยิ่งถ้าที่มาของแบรนด์มีความน่าเชื่อถือด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้รู้สึกมั่นใจที่จะเลือกใช้ ซึ่งวันนี้คุณสายันแจ่มจันทรา CEO S-Oil Thailand จะมาพูดคุยกับเราถึงภาพรวมของ S-Oil Thailand รวมถึงดราม่าที่เกิดขึ้นจากการไปร่วมรายการหนึ่งกันค่ะ
คุณผู้ชมคะหลายคนเนี่ยคงจะพอรู้จักกับรายการ Shark Tank Thailand ใช่ไหมคะแหมตอนนี้เนี่ยออกมาหลายซีซั่นแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ดูอย่างต่อเนื่องนะคะจะสังเกตเห็นว่าประมาณซีซั่นที่4เนี่ยจะมีผู้ประกอบการรายหนึ่งนะคะที่บอกว่าได้จิบไวน์เข้าไปแล้วก็เซ็นสัญญาไป6ล้านบาทนี่แหละค่ะตอนนี้เรามาอยู่กับ CEO ท่านนั้นแล้วนะคะกับ S-Oil Thailand ค่ะสวัสดีค่ะคุณเอกค่ะ
สวัสดีครับคุณจู
โอ้ยในรายการดึงดราม่ามากเลยเป็นยังไงไปยังไงทำไมถึงแบบว่าเซ็น6ล้านบางคนเนี่ยที่มาคอมเมนต์ข้างก็บอกว่ามันแพงไปจริงๆนั่นแหละเหมือนที่ช้าประพลบอกบางคนก็บอกว่าโอ้ยมันคุ้มค่าแล้ว
ครับต้องบอกอย่างนี้นะครับก็ตอนที่ไปออกรายการเนี่ยจริงๆก็คือตั้งใจ ไปขอเงินลงทุนใช่ไหมครับเพื่อที่จะขยายธุรกิจกลุ่มน้ำมันมอเตอร์ไซค์แล้วทีนี้
ค่ะ
point หนึ่งก็คือว่าคือเราบริษัทเรานะอยากที่จะเติบโตเนาะก็เป็นซื้อนวัตกรรมตัวหนึ่งเข้ามาเรียกว่า CRM
ค่ะ
ตัวหนึ่งแล้วก็ ERP ตัวหนึ่งเพื่อมาเชื่อมกันอีกตัวหนึ่งคือเว็บ
ERP
e-commerce เอาไว้รองรับตะกร้าหรือว่าให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกในการสั่งซื้อ
ค่ะ
ครับทีนี้รวมกันก้อนนี้คือ6ล้านบาทนี้ในรายการอาจจะมีการแบบตัดมาช่วงหนึ่งหรือในช่วงที่เราแบบอาจจะต้องแบบต้องคัดนะอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
นี่ก็เลยเป็นเหมือนกับว่าโอ้ทำไมซื้อมาแพงจัง6ล้านบาทอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ ก็จริงๆก็อันนี้ก็คือเป็นการแบบแก้ไขความเข้าใจผิดนิดนึงนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว
ฮะ
CRM หรือว่าระบบต่างๆที่ทางคุณเอกเนี่ยได้ตกลงซื้อไปมันมีประโยชน์มากอย่างนี้อยากให้อธิบายสักนิดนึงว่า
ครับ ครับ
ตัว CRM คืออะไร
ครับก็ ต้องเล่าย้อนกลับไปนะครับที่เราตัดสินใจลงทุนเมื่อก่อนเราใช้ระบบเล็กๆตัวเล็กๆที่เป็นระบบบัญชีชื่อว่า Express นะครับชื่อว่า
ค่ะ อืม
Express เราก็ใช้กันมาได้แต่ว่า Express เนี่ยก็จะจัดเก็บ ได้ในส่วนที่เหมือนกับลูกค้าที่ซื้อแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่ เข้ามาซักถามอยากซื้อสนใจแต่ยังไม่พร้อมซื้อตอนนี้เนี่ยมันจะเก็บอันนี้ไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
แล้วเราก็เลยคุยกับบริษัทมหาชนแห่งหนึ่ง แล้วก็ดูระบบกันว่า ตอนที่เรามีออเดอร์จากที่วันละ1-2ออเดอร์แต่เป็น dealer ใหญ่
ยังน้อยอยู่
แล้วพอเราเปลี่ยนมาขายออนไลน์เนี่ยมันมีการขายไปที่
ค่ะ
end user เยอะขึ้น
ค่ะ
ก็กลายมาเป็น 40-50 ออเดอร์ต่อวัน
อืม
ทีนี้ถ้าเราจะ สเกลเรื่องของ รองรับงานให้ทันก็ต้องเพิ่มคน เราก็เลยไปนั่งดูว่าถ้าซื้อระบบเข้ามาเนี่ยมันลดความซ้ำซ้อนลดการเพิ่มคนให้พอดีอะไรเงี้ยก็จะดีกว่า
ค่ะ อา
ก็เลยลงทุนไปนะครับมี
อืม
CRM ที่เอาไว้จัดเก็บฐานข้อมูลลูกค้า
ค่ะ
ออกใบเสนอราคาแล้วก็ส่งกันทางออนไลน์
อา
ประมาณนี้หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากได้ออเดอร์แล้วเนี่ยก็ส่งผ่านไปที่ระบบจัดการหลังบ้านก็คือ ERP
อืม ค่ะ
ตัวนี้2ล้านกว่าบาท
อา2 ล้าน ERP
ประมาณนี้แล้วก็มีเว็บอีคอมเมิร์ซสำหรับลูกค้าแบบมาช็อปตอนกลางคืน
ค่ะ
หรือตอนที่อาจจะไม่มีฝ่ายขายดูแลเนี่ยก็ให้เขาทำธุรกรรมเองก็เลยเขียนตัวเว็บอีคอมเมิร์ซขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเชื่อมกันหมดเลย3ตัวนี้
อืม ค่ะ
อันเนี้ย6ล้านบาท
อาจริงๆมันคุ้มค่านะคุณผู้ชม
ครับฮะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็คือระบบที่คุณเอกตัดสินใจที่ซื้อมาเนี่ยมันคือเพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าทั้งนั้นเลย
อืมอืม
รวมไปถึงนะคะช่วยเพิ่มความสุขสบายให้กับพนักงานของเราในการทำงานเพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจด้วย
ครับ ใช่ครับ
เห็นว่ายังมีอุปกรณ์อื่นเพิ่มมาด้วยที่ซื้อก็คือในเรื่องของอุปกรณ์ Apple ใช่ไหมคะ
ก็พอมีระบบอย่างเงี้ย <laughs> ตัวฮาร์ดแวร์ก็ต้องทันสมัยไปด้วยนะฮะเราก็เลย
ค่ะ
โดยส่วนตัวก็จะใช้พวกอุปกรณ์พวกของ Apple อยู่แล้วแล้วเราก็ดีลกับทาง
อา
Apple Business โดยตรง ครับเราก็เลยมีการทำโปรแกรมพวกนี้นะก็ซื้อพวกฮาร์ดแวร์เข้ามา
ค่ะ อา
เยอะอยู่พอสมควร
เรียกว่าครบวงจรมากๆตอนนี้
ครับ
ทีนี้มาถึงที่ S-Oil Thailand ทั้งทีเนี่ยนะคุณเอกถ้าไม่พูดถึงผลิตภัณฑ์เนี่ยคงไม่ได้เนาะอยากให้คุณเอกเนี่ยพูดถึงผลิตภัณฑ์ตอนนี้ที่กำลังแบบเป็นพระเอกเลยเป็นจุดเด่นเลยตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นสายของ
ครับ อืม อืม
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ
ครับครับครับใช่ครับ
กำลังร้อนแรงมากเป็นที่นิยมมาก
ก็ ก็ แต่ต้องบอกว่ารถยนต์ยังไม่ได้ทิ้งนะฮะรถยนต์ก็ยังมีลูกค้าที่แบบโอ้
<laughs>
repeat กันอย่างต่อเนื่องจะเป็น10ปีแล้ว
ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเรามาจับเทรนด์ว่าโอ้เขา
ค่ะ
ตัวรถมอเตอร์ไซค์สะสมในประเทศเนี่ยมากกว่า20ล้านคันรวมถึงรถใหม่ๆและตัว
อา ค่ะ
S-Oil เองเนี่ยครับเนี่ยก็คือมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ใช
เพราะว่าตั่วโรงงานเองทำงานร่วมกับผู้ผลิตเครื่องยนต์กับผู้ผลิตรถยนต์
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราเอาเทคโนโลยีใหม่อันนี้เข้ามาให้กับรถใหม่และรถเก่าที่มีอยู่เนี่ย แน่นอนเรื่องสภาพแวดล้อมก็ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เรื่อง pollution อะไรต่างๆก็ดีขึ้นอายุการใช้งานก็ยาวที่สำคัญ S-Oil โรงงานใหญ่ราคา ดี
ใช่เอื้อมถึงได้
ครับคนที่ repeat order เยอะๆเลยนะครับแล้วก็ยังเป็นลูกค้าประจำเลยคือกลุ่มรถ
ค่ะ
Ford Ranger
อ่า
Mazda BT 50 พวกนี้ นะฮะแล้วรวมถึงก็จะสืบเนื่องไปถึงอู่หรือว่าผู้ประกอบการอู่
ค่ะ อืม
ที่ทำรถกลุ่มนี้ด้วยนอกจากน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะมีเรื่องของน้ำมันเกียร์ด้วยเดี๋ยวนี้น้ำมันเกียร์เนี่ย
น้ำมันหล่อลื่นต่าง
รถก็มาเปลี่ยนเป็นเกียร์ auto ซะเยอะใช่ไหมฮะแล้วน้ำมันเกียร์ของเราเนี่ยก็รองรับ
ๆค่ะ อืม
ราคาก็ไม่ได้สูงกว่าในศูนย์บริการ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้สินค้ากลุ่มนี้เดินได้แบบไม่ต้องทำการตลาด
ประมาณ10ปีแล้วนะคะที่ S-Oil อยู่คู่กับคนไทยมา
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เลยแบบว่าหุยสายมอเตอร์ไซค์ก็น่าเล่นเหมือนกัน
อืม
ก็เลยลองนำเข้าน้ำมันเครื่องสำหรับมอเตอร์ไซค์มาด้วยในช่วงหลังนี้เห็นว่าเสียงตอบรับดีมากเลย
ครับ ครับก็ด้วยการที่เราลองทดลองตลาดใช่ไหมครับมาแล้วก็
ค่ะ
มีการปรับราคาปรับ target กลุ่มลูกค้าสุดท้ายเนี่ยเราก็ เจอแล้วเจอเนื้อคู่เราแล้ว
เนื้อคู่นะ
<laughs> โดยเฉพาะ กลุ่มที่เป็น พี่ๆไรเดอร์
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวนี้ธุรกิจไรเดอร์เยอะ
โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ
ครับเนี่ยกลุ่มนี้ก็ตอบโจทย์เขาก็คือเขาใช้งานมอเตอร์ไซค์เนี่ย
หนักมาก
ต่อเดือนหนัก
ใช่ค่ะ
แล้วน้ำมันเรามันเป็นตัว top ตัว synthetic 100% มีทั้งรุ่น 9 รุ่น
ค่ะ
7เนี่ยมีแต่ตัว
ใช่
top ทั้งนั้นเลย
อืม
พอมาใช้ปุ๊บเนี่ยมันช่วยให้ เรื่องของประหยัดเชื้อเพลิงเรื่องของ
ค่ะ
การซ่อมบำรุงหรืออัตราเร่งที่เขาต้องใช้เนาะเวลารถมันบิดไม่อ่อกมันก็เหนื่อย
อ่า อืม ใช ใช่ค่ะ
เปลี่ยนของเราไปเกียร์ก็นิ่ม
อ่า
ครับ big bike นี่เราก็ดิวกับ ผู้จำหน่ายรถ big bike เลยนะครับเข้าไปคุยแล้วก็
ค่ะ
run test run spec กันก็ปรากฏว่าตอบโจทย์
อ่า
นะตอบโจทย์เรื่องของปัญหาที่เวลาเขาส่งมอบรถไปแล้วรถมีปัญหาเพราะน้ำมันเพราะ
ค่ะ
คนซื้อรถไปใหม่ๆบางทีอยากจะลองอยากจะบิดอยากจะอะไรใช่ไหม
อ่า
น้ำมันบางทีเอาไม่อยู่เนี่ย
ใช่ใช่
ก็โดยเฉพาะรถ big bike ที่เป็นมือสองแล้วขายออกไปถ้าตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยฟื้นฟูสมรรถนะมันได้ไม่ดีเนี่ยอาจจะมีโอกาสไปทำให้ช้าปลายจริงๆน้ำมันเราเนี่ย
ค่ะ อืม
run test มาเพื่อที่จะ reboot
อ่า
เครื่องยนต์ ของคุณให้กลับมาใหม่
ทั้งเพิ่มสมรรถนะและทั้งถนอมเครื่องยนต์ให้คุณด้วย
ครับ
อ่าทีนี้เนี่ยในสายมอเตอร์ไซค์นะคะจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนนะอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราเป็นผู้ซื้อเองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก
ครับ
S-Oil แต่ถ้าในฐานะนะคะของ ผู้ที่เป็นผู้ประกอบการแบบอู่เป็นช่างเป็นร้านอะไรแบบนี้เนี่ยเห็นว่าตอนหลังเนี่ยหันมาใช้ S-Oil เยอะมากเลย
คือจริงๆอ่ะน้ำมันเราที่เราเอาเข้ามามันเป็นเกรดตัวท็อป
ค่ะ
แต่ว่าเราพอเราเห็นแล้วเนี่ยจริงๆน้ำมันตัว synthetic เนี่ย ที่มันมีประสิทธิภาพสูงเนี่ยถ้าราคามันไม่ได้เนี่ยก็คือคนก็เอื้อมไม่ถึงสมมติลิตรละ 400ใช่ไหมในคู่แข่งเราเนาะเราเห็นละ
ใช่ ค่ะ อืม
ลิตรละ400 500เนี่ยก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ใช้ได้พอเราโหลดราคามาเหลือสัก260เนี่ย แหมมันมีความเรียกว่ามีความน่าสนใจที่จะแบบคนจะขยับขึ้นไปใช้แล้วพอ่ดูกันความคุ้มค่าแล้วมันได้แล้ว
ใช ค่ะ
เรื่องระยะกิโลนะฮะแล้วเรื่องของอย่างที่บอกครับเรื่องคำว่า reboot your engine ที่เมืองนอกเนี่ยเขาก็คิดค้นวิจัยเรื่องพวกนี้มาว่าน้ำมันเขามันไปช่วยฟื้นฟูเพราะส่วนใหญ่รถใหม่อ่ะไม่มีปัญหาหรอกครับ
ค่ะ อืมไม่มีอะค่ะ
ใช่ไหมใส่น้ำมันอะไรก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้ารถเก่าเนี่ย โอ้แล้วถ้ามันฟื้น
ใช่
ฟูทำให้เครื่องยนต์สะอาดนะฮะ
ค่ะ
ทำให้สารเพิ่มภาพที่อยู่ในเนื้อน้ำมันเนี่ยเข้าไปเคลือบแล้วทำให้อัตราเร่งดีขึ้น
อืม
ความ smooth คือมันกลับมาเหมือนวันแรกอ่ะ
ใช่
มันก็น่า ที่จะเปิดใจลองใช่ไหมฮะเนี่ยมันก็เลยทำให้
ค่ะ
ลูกค้าเราหลายคนก็ 7-8 รอบแล้ว
ติดใจ
ที่ใช้วนเวียน 7-8 รอบแล้วเราโอ้อันนี้สเกลได้เลยเราแบบคิดว่ามันแบบไปได้ไกลครับ
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยถึงขนาดจัดงานขอบคุณ dealer สายมอเตอร์ไซค์กันเลยทีเดียว
ครับ
ทีนี้ในส่วนของปี 2567 เนี่ยในปีนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะมา ที่จะมาตีตลาดนะคะในสายของน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยยังมีแผนที่จะดำเนินธุรกิจในด้านไหนอีก ต่อไปไหมคะ
ก็สำหรับ อย่างที่ เห็นนะครับเรา ตอนนี้ตลาดมอเตอร์ไซค์ยังเติบโตได้อีกพอสมควรเลยก็เราก็คงจะต้องสร้างการรับรู้ใน
ใช่ค่ะ
part นี้ก่อน ส่วนเรื่องระบบที่เมื่อกี้พูดไปนะฮะ6 ล้านบาทนะครับทำไมซื้อ
ค่ะ <chuckles>
ERP 6 ล้านบาทนะจริงๆยังนะฮะมี3ระบบนะครับในนี้อันนี้เราก็จะเอา Data มาวิเคราะห์แล้วก็ขยายไปสู่
อืม
ตลาดรถที่เป็น EV เราก็ยังมีนะครับในรถ EV ก็ยังมีระบบหม้อน้ำยังมีระบบเบรก
ค่ะ
นะครับอันนี้เราก็สามารถไปต่อได้รวมถึงการรถเก่าสะสมเนี่ยเราก็คงจะต้อง
ค่ะ อ่า
เข้าให้ถึงแล้วก็วางสินค้าในจุดจำหน่ายให้เพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
ที่ลูกค้าจะสะดวกในการที่จะซื้อครับ
ก็เรียกได้ว่าเรามีมุมมองที่จะให้มันกว้างขึ้นเพื่อที่จะตอบรับลูกค้าในหลายๆประเภทในหลายๆส่วนนั่นเองนะคะ
ใช่ ครับ
คุณเอกคะอย่างนี้คุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังฟังเราอยู่เนี่ยบางคนอาจจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่าเป็นเจ้าของอู่อยู่อยากจะสนใจแบบเป็น dealer บ้างหรือใครที่เป็น ผู้ที่บริโภคก็อยากจะใช้น้ำมันเครื่อง S-Oil บ้างอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะไปสั่งซื้อหรือใช้บริการอะไรยังไงได้ที่ไหนบ้างอะคะ
ครับ ครับก็ สำหรับการสั่งซื้อนะครับจริงๆเรามีตอนนี้เรามี dealer อยู่บนออนไลน์เนี่ยพอสมควรเลยนะครับรวมถึงอู่นะครับอย่างที่รู้ฮะล่าสุดเพิ่งจะผ่านการจัด dealer มาก็มี dealer เยอะขึ้นนะครับตอนนี้
เยอะมากเยอะมาก
ฮะถ้าท่านใดไม่สะดวกทางช่องทางนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถสั่งซื้อเราโดยตรงนะครับโดยพิมพ์คำว่า S-Oil Thailand นะครับมีทั้ง Facebook มีทั้งTikTok มีทั้งShopee Lazada สามารถ
อ่า
สั่งซื้อทางช่องทางนี้โดยตรงก็ได้หรือขอคำแนะนำว่า สะดวกจะไปซื้อในพื้นที่ตรงไหนก็
อืมใกล้บ้านคุณ
เราสามารถแนะนำได้ใช่ที่ใกล้บ้านครับ
ค่ะก็ถือว่าถ้าเกิดผู้ชมท่านใดนะคะก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ให้นึกถึง
อืม
S-Oil เอาไว้นะคะรับรองว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่ดีรับรองเลยว่าถ้าใช้แล้วคุณจะไม่เปลี่ยนใจไปใช้ยี่ห้ออื่นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ
ครับ
CEO S-Oil Thailand ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก Leo Soda ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ